ตัวนี้เป็นตัว top นะ สามารถกดที่รีโมทได้เลยนะครับผมจะเปิดประตูให้อัตโนมัตินั่งได้สูงสุดคือ เจ็ด คนเลยนะครับผมมีโปรโมชั่นสำหรับเต็นท์เก่งพระรามเก้าคือขับฟรี เก้าสิบ วัน รับประกันให้ลูกค้าเลย หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับผม สวัสดีครับ ผมเพชรจากเต็นท์เก่งพระรามเก้านะครับผมเป็นเซลล์น้องใหม่จากเก่งพระรามเก้านะครับวันนี้เราจะมานำเสนอตัว Toyota Sienta ตัว หนึ่งจุด ห้า V เป็นตัว top นะครับผมเป็นรถครอบครัวนะครับผมเป็นมินิแวนนะครับคันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันต่อครับผมและเจ้าตัว Sienta ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับถ้าออกห้างเราต้องเสียเงินเพิ่มอีก หมื่น บาทเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับผมเราเรามาดูกันนะครับ detail ต่างๆนะครับในส่วนไฟหน้าตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับล้อมรอบด้วย Daytime Running Light กระจังหน้ารูปแบบโครเมียมนะครับผมตัดลายด้วยเส้นตรง สาม เส้นด้านล่างเช่นเดียวกันครับผมเป็น สาม เส้นด้านล่างนะครับผมจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมไม่เคยเอามาทำสีเพิ่มนะครับผมตัวนี้จะเป็นจากโรงงานเลย ลูกค้าสามารถมาดูได้สียังสวยอยู่เลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็รถเรานะครับการันตีได้เลยว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำหรือตัดต่อมานะครับผมตัวนี้ทางเก่งพระรามเก้าเราการันตีเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนในห้องเครื่องกันดีกว่าครับผมเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับลูกค้าตัวนี้นะครับผมจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เบนซินนะครับผมเป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับผมและในส่วนของสภาพห้องเครื่องนะครับค่อนข้างใหม่น้องๆป้ายแดงเลยนะครับในจุดของเม็ดอาร์คนะครับผมหัวน็อตนะครับผมตัวนี้น็อตไม่เคยถูกแกะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงเป็นห้องเครื่องเองนะครับผมไม่มีการแกะอย่างแน่นอน ยังมีตัวแต้มของทาง คิว ซี ของทางโรงงานอยู่เลยนะครับผมแล้วในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับผมโลโก้โตโยต้ายังมีติดอยู่เลย บอกเลยเดิมๆนะครับรถเราจะไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อแต่อย่างใดนะครับผมถ้าลูกค้าไปเจอว่ารถที่เก่งพระรามเก้ามีชนหนักจมน้ำตัดต่อนะครับผมลูกค้าสามารถมาขอเงินคืนกับเก่งพระรามเก้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโอเคครับผมเดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านข้างรถกันเลยนะครับผมว่าประตูสองข้างที่เป็นตัว top สามารถเปิดแบบอัตโนมัติได้สองข้างจะเป็นยังไงไปชมครับแล้วสำหรับด้านข้างเจ้าตัว Sienta นะครับผมในส่วนของล้อนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ด้านข้างนะครับผมเป็นตัวและในส่วนของประตูจะเป็นแบบ keyless นะครับผมลูกค้าสามารถเปิดประตูในขณะที่กุญแจอยู่กับตัวได้เลยนะครับประตูท้ายตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมลูกค้าสามารถกดเปิดประตูได้เลย ตัวนี้จะเลื่อนให้แบบอัตโนมัติเลย จะใช้กับรีโมทก็ได้นะครับผมตัวนี้เป็นตัว top นะสามารถกดที่รีโมทได้เลยนะครับผมจะเปิดประตูให้อัตโนมัติเลย ตัวนี้เรามีคิ้วกันศาสตร์เดิมๆจากโรงงานให้กับทางลูกค้าเลยนะครับผมในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับผมยังเดิมๆนะครับผมไม่มีการเชื่อมมาอย่างแน่นอนนะครับผมและในส่วนของด้านข้างตรงนี้เราดูกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะครับผมว่าเจ้าตัว Sienta ด้านหลังจะเป็นยังไง ด้านหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะมีก้านปัดน้ำฝนนะครับผมหนึ่งก้านด้านบนก็จะมีในส่วนของตัวฉีดน้ำนะครับผมเพื่อทำความสะอาดกระจกด้านหลังนะครับผมแล้วก็มาต่อที่ไฟนะครับผมจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมล้อมรอบทั้งสองฝั่งเลยตัวจับประตูด้านหลังนะครับผมจะเป็นโครเมียมพร้อมกับโลโก้และสังเกตด้านล่างนะครับผมจะเป็นตัว V นะครับผมคือตัว top สุดนั่นเองดีไซน์ด้านหลังของเจ้าตัว Sienta ก็จะเป็นคาดดำนะครับผมด้านล่างพร้อมกับไฟทับทิมสามจุดด้านล่างนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Sienta นะครับผมดีไซน์ต่างๆถือว่าค่อนข้างดูดีเลยแล้วก็เป็นมิตรกับครอบครัวด้วยนะครับผมเพราะว่ารถเจ้า Sienta ตัวนี้นั่งได้สูงสุดคือเจ็ดคนเลยนะครับผมทั้งครอบครัวเลยและในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหลังเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าภายในจะเป็นยังไงครับและในส่วนของด้านหลังนะครับผม Toyota Sienta นะครับผมก็จะมีในส่วนของจุดเก็บสัมภาระนะครับผมถ้าสมมุติลูกค้าไปกันถึงเจ็ดคนนะครับผมสามารถวางสัมภาระก็คือกระเป๋าเดินทางได้ถึงสองใบเลยนะครับผมหรือถ้าไปกันไม่ถึงเจ็ดคนนะครับผมลูกค้าสามารถพับเบาะสองตอนหลังได้นะครับผมเพื่อเพิ่มขนาดกระเป๋าได้ถึง ห้าถึงหก ใบเลยสำหรับกระเป๋าเดินทางนะครับผมและในส่วนของตัวด้านหลังก็จะมีถาดรองท้ายมาให้ด้วยนะครับผมชุดแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่มีให้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับผมไว้สำหรับดูสัมภาระตอนกลางคืนนะครับผมจะมีไฟส่องสว่างด้านหลังให้ด้วยแล้วก็ในส่วนของชุดหลังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน็อตเองครับผมชุดอาร์คเองนะครับผมก็คือจะเดิมจากโรงงานเลยไม่มีการเชื่อมไม่มีการตัดต่อนะครับผมและในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะครับผมจะมีชุดโช้คสองข้างเลยนะครับผมให้สำหรับลูกค้าเนาะเป็นตัวทุ่นแรงเลยนะครับผมสำหรับการเปิดประตูด้านหลังนะครับให้ลูกค้าไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับผมแล้วก็ปิดได้แบบสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะครับผมตัวนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับผมลูกค้าสามารถมาดูตรวจสอบได้นะครับผมว่าเราไม่มีการเปลี่ยนอย่างแน่นอนดูด้านหลังกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวตามเพจเข้าไปดูภายในกันเลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้มาอยู่ในภายในของเจ้าตัว Sienta แล้วนะครับผมภายในรถคันนี้นะครับผมจะเป็นสีดำนะครับผมในส่วนของ space พื้นที่ของตัวรถคือกว้างขวางมากนะครับผมนั่งกันสบายทั้งครอบครัวอย่างแน่นอนครับในส่วนของคอนโซลหน้านะครับก็จะมีในส่วนของปุ่ม Engine Start Stop นะครับผมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมจะมีหน้าปัดวัดรอบนะครับผมแล้วก็หน้าปัดบอกความเร็วและยังมีในส่วนของหน้าจอนะครับผมบอกในส่วนของอุณหภูมินะครับผมแล้วก็ในส่วนของกิโลแล้วก็น้ำมันในส่วนของเวลาด้วยนะครับผมมาในส่วนของตัวเจ้าพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับในส่วนของเจ้าพวงมาลัยเองนะครับผมก็จะเป็นหุ้มหนังเทียมมาให้แล้วนะครับผมก็เป็นสไตล์ของ Toyota นั่นเองจะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มโหมดนะครับปุ่มเปลี่ยนการเล่นเพลงด้านขวาก็จะเป็นปุ่มที่ไว้ใช้ควบคุมหน้าจอสี่นิ้วที่อยู่ด้านหน้าตัวเรือนไมล์นะครับมาในส่วนของคอนโซลด้านล่างนะครับผมจะมีปุ่มเปิดเจ้าตัวประตูด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับผมเราสามารถล็อกได้สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเด็กไปด้วยป้องกันการเปิดประตูของเด็กนะครับที่อาจจะไปจับโดนได้นะครับด้านขวาจะมีตัวที่วางแก้วในส่วนของโซนประตู แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลประตูด้านขวานะครับผมก็จะมีออกแบบลายก็คือจะเป็นผ้านะครับผมเป็นลายสีน้ำตาลกระจกไฟฟ้านะครับผมจะมีให้นะครับแล้วก็มาตรงกลางนะครับผมจะมีหน้าจอ เจ็ด นิ้วให้นะครับผมเป็นระบบทัชสกรีนแล้วก็ช่องแอร์สองอัน สอง ด้าน แล้วลงมาด้านล่างหน่อยนะครับจะเป็นหน้าจอของตัวแอร์รถยนต์นะครับผมเป็นแบบหน้าจอดิจิตอลนะครับมีในปุ่มของเพิ่มลดความเร็วพัดลมนะครับผมตัวเกียร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมมาต่อกันที่คอนโซลด้านซ้ายนะครับผมก็จะมีในส่วนของช่อง cool box นะครับผมตัวนี้สามารถที่จะกักเก็บความเย็นของน้ำได้ ด้านล่างก็จะมีช่องเก็บสิ่งของนะครับผมฝั่งซ้ายมือหน่อยก็จะเป็นตัวใส่แก้วน้ำนะครับผมในส่วนของด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นช่องเก็บในส่วนของคู่มือการใช้งานนะครับผมของตัวรถ แล้วในส่วนของตัวเบาะนะครับ อันนี้คู่หน้าก็จะเป็นแบบอัตโนมือนะครับผมในส่วนของเบาะหนังตัวนี้ก็จะเป็นดำสลับน้ำตาลนะครับผมเดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลนะครับผมก็คือถือว่ามาค่อนข้าง match เลยกับตัวรถนะครับผมมาต่อในส่วนของด้านหลังนะครับผมถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมเพชรสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมยังเหลือในส่วนของพื้นที่ด้านบนค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวจอนี่คือไฮไลท์เลยนะครับผมตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับลูกหลานหรือว่าคนนั่งด้านหลังนะครับต้องการดูมีเดียนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหนังเองฟังเพลงต่างๆนะครับผมเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเดินทางนะครับผมในส่วนของแอร์นั่นเองด้านหลังก็คือสามารถปรับได้สำหรับของผู้นั่งโดยสารด้านหลังเลยนะครับผมก็เลือกระดับกันได้ว่าต้องการความเย็นเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ชุดจับในส่วนของตัวประตูนะครับผมจะมีให้ทั้งสองฝั่งเลย ด้านหน้านะครับผมจะมีจุดวางแก้วหนึ่งแก้วนะครับผมแล้วก็จะมีตัวจุดบุหรี่ด้านล่างด้วยนะครับผมสำหรับในตัวเบาะนะครับผมตัวนี้สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับผมสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มสรีระในการนั่งมากขึ้นนะครับผมตัวเบาะนะครับผมจะเหมือนกับทางด้านหน้าเลยนะครับผมก็คือเป็นเบาะหนังนะครับผมดำสลับน้ำตาลนะครับผมเดินด้ายสีน้ำตาลไปเที่ยวด้วยกันถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับมินิแวนตัวนี้นะครับผมเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการเดินทางกับครอบครัวนะครับผมรถคันนี้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากๆเลยนะครับผมสำหรับที่นั่งตอนที่สามนะครับผมถือว่านั่งได้เลยจะนั่งได้สองคนนะครับผมเป็นผู้ใหญ่ก็ได้หรือว่าเด็กก็ได้นะครับผมเพชรส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมแค่ว่าเบาะตอนที่สองต้องเลื่อนหน้าขึ้นไปหน่อยเท่านั้นเองเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมแต่ว่าจะไม่ได้มีสลับน้ำตาลเนาะแต่ว่าเดินด้ายน้ำตาลให้นะครับผมด้านซ้ายด้านขวานะครับผมก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วให้ด้วยนะครับผมดูในส่วนของภายในกันเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการรับประกันโปรโมชั่นแล้วก็ราคากันต่อเลยดีกว่าครับแล้วสำหรับเจ้าตัว Sienta นะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับเต็นท์เก่งพระรามเก้าคือขับฟรีเก้าสิบวันผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่สนใจ Toyota Sienta หนึ่ง หนึ่งจุดห้า V ตัวนี้เป็นตัว top นะครับผมสามารถติดต่อมาช่องทาง ไลน์ Official ของทางเก่งพระรามเก้าได้เลย หรือโทรเบอร์ที่ผมปักไว้ตรงนี้เลยนะครับผมและในส่วนของเก่งพระรามเก้านะครับจะมีในส่วนของการ warranty นะครับหนึ่งปีให้กับทางลูกค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับผมรับประกันให้ลูกค้าเลยหนึ่งปีเต็มนะครับลูกค้าสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมสำหรับการช่วยเหลือบริการฉุกเฉินนะครับผมทางเก่งพระรามเก้ามีบริการให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับผมลูกค้าน้ำมันหมดนะครับผมเครื่องสตาร์ทไม่ติดหรือว่าจะเป็นแบตเตอรี่หมดนะครับผมตรงนี้ทางเก่งพระรามเก้ามี service ให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยในระยะเวลาหนึ่งปีเต็มลูกค้าสามารถโทรหาเบอร์ที่เก่งพระรามเก้าให้ได้เลยนะครับผมตัวนี้เรามีบริการส่งมอบรถให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเมื่อวันก่อนเพชรก็เพิ่งไปส่งรถกับลูกค้ามานะครับผมที่เพชรบุรีนะครับผมส่งมอบรถลูกค้าถึงที่เอกสารทุกอย่างถึงที่ลูกค้าเลยลูกค้าไม่ต้องเดินทางแล้ววันนี้ทางเพชรขอลาไปก่อนนะครับผมในโอกาสหน้าถ้าเพชรจะมีรีวิวรถคันไหนเพิ่มเติมเข้ามาชมที่ YouTube ศูนย์รถยนต์เก่งพระรามเก้าได้ต่อนะครับผมสวัสดีครับ